สวัสดีค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวพี่น้อง ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวค่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่จะเราเอาไปทำนาต่อไป ขั้นตอนจากการเป่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป่าแล้วเพิ่นก็ยังมีความรู้สึกว่า เพิ่นบ่ทันสะอาดเนาะ เพิ่นยังมีข้าวลีบปนอยู่เนาะ เพื่อความละเอียดและสมบูรณ์ นี่ก็คือเอาน้ำนะคะ เป็นกะละมังใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง เป็นกะละมังขนาดใหญ่ๆ นะคะ กะละมังขนาดใหญ่ๆ ค่ะ กะละมังขนาดใหญ่ๆ นะคะ กะละมังที่บ้านเราใช้ผสมปูนใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง อีสานบ้านเฮาว่าจั่งซั้นแหละ นี่แหละก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ เมล็ดพันธุ์ข้าวมาเทลงในกะละมังใหญ่ๆ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ตวงนะคะ ทั้งกะละมังใหญ่ๆ นี่อยู่ประมาณ 60 กิโลนะคะ 60 กิโลได้นะคะ ข้าวนี้เป็นข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวตัวนี้สิเอาไปเป็นข้าวนาหว่านพี่น้อง ถ้าเป็นข้าวนาหว่าน นี่ นั่นข้างล่างนี่คือข้าวที่บ่ลีบเนาะพี่น้อง เพิ่นก็จะจมน้ำลงไปค่ะ จมน้ำลงไป เม็ดข้าวงามอยู่พี่น้อง ปีที่แล้วทำเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าว ก็คือทำเป็นนาหยอดเนาะพี่น้องเนาะ ทำเป็นนาหยอด แล้วก็มีการไถนาหลายรอบ เตรียมดิน เตรียมดินดีนะคะ ก็ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้เป็นบางส่วน แล้วก็มีการสร้างรายได้เป็นบางส่วนนะคะ บ่มีข้าวแกมพี่น้องตัวนี้ การันตีจากเจ้าของนาเอง เพราะว่าเป็นคนทำนาหลายรอบหรอก ทำรอบแรกมีการทำนาหยอดรอบแรกเข้าไป แล้วเกิด แล้วข้าวก็เกิด แล้วเราก็มาไถทิ้งอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อว่าให้ข้าวตัวนั้นเกิดขึ้นมา แล้วเราก็ไถทิ้ง ทำนาสองรอบพี่น้อง แล้วก็ให้ต้นหญ้าต้นอะไรเกิดหมด แล้วก็ล้างแปลง มันมีวิธีการล้างพื้นแปลงนานะคะ ไถกลบ ใช้ยาฆ่าวัชพืช ต้นหญ้า ต้นข้าวเนาะ ในแปลงนา เป็นการล้างแปลงอีกชนิดหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เราก็ ล้างแปลงเสร็จ เราก็มาทำการไถ ไถพรวน ไถพรวน แล้วก็ไถพรวนแล้วเราก็ทำการหว่าน ไม่ใช่หว่านค่ะ ทำนาหยอด แล้วก็ใช้เครื่องยนต์ในการหยอดข้าวนะคะ นี่ก็จะมีการพรวนข้าว พรวนข้าวไปเรื่อยๆ ในน้ำพี่น้อง เพื่อว่าให้เมล็ดพันธุ์ตัวที่ลีบๆ เพิ่นนี่ลอยขึ้นมาเนาะ เมล็ดพันธุ์ข้าวแท้ๆ ให้เพิ่นจมลงไป ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่สวยงามนั่นเองเนาะ ไม่ได้มีเมล็ดที่ลีบๆ ปนมาเนาะ นี่ ลีบๆ นี่หนูก็จะได้ซาวออกพี่น้อง อีสานบ้านเฮาว่าซาวออกค่ะนะ ก็จะเอาออกเด้อค่ะนี่ เอาออก เอาถังมาใส่เนาะ เอาถังมาใส่แล้วก็โจมไปทิ้งเนาะ อีสานบ้านเฮาว่ายกไปทิ้ง แล้วเป็นบางส่วนของเพิ่นก็จะมีการเกิดอีกเด้นี่พี่น้อง เพิ่นก็สิ ตัวที่ไม่สมบูรณ์เนาะ เพิ่นก็จะฟูขึ้นมา เพิ่นก็จะลอยขึ้นมา บ้านอีสานเนาะ บ้านอีสานมาก็ลอยขึ้นมา ตัวที่เป็นเมล็ดพันธุ์ลีบก็จะลอยขึ้นมา ก็จะเหลือเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ ก็จะจมน้ำลงไป แล้วทีนี้เราก็ต้องมาดูสภาพแปลงนา มาดูดิน ดินของเราพี่น้อง ไปเบิ่งดินของเฮาว่า ดินที่แปลงนาของเรา เป็นสภาพดินประมาณไหนแบบไหน ของสำหรับนาหนูก็เป็นดิน หน้าดิน นาดินทราย เป็นหน้าดินทรายค่ะ เป็นนาดินทราย แล้วทีนี้เราก็ต้องทำล่าช้าอยู่ค่ะ บ่เป็นหยัง เป็นนาโนนพี่น้อง เป็นนาโนน แต่ว่ากะดินแห้ง ดินแห้งหรือเปล่าเนาะ ถ้าดินแห้งเราก็ไม่ต้องไปแช่น้ำนานเนาะ แค่ล้างข้าวเฉยๆ ของหนูก็เป็นแปลงหนึ่งนี่เพิ่นน้ำขังเนาะ น้ำขัง แต่ว่าถ้าไถลงไปแล้ว แดดจัด แดดจัด 4-5 วันนะคะ 4-5 วันนี่แดดจัดนะ แล้วดินก็แห้งพี่น้อง แต่ว่าหนูก็แค่มาเอาละอองของข้าวลีบออกไปเนาะ นี่ หาเอาข้าวลีบออกไป เอาข้าวลีบออกไปเฉยๆเนาะนี่เนาะ แล้วทีนี้ก็รอให้เขาหมาดๆเนาะ ให้เขาสะเด็ดน้ำเด้ อีสานบ้านเฮาว่าให้เพิ่นสะเด็ดน้ำตอนเช้าๆนะคะ ตอนเช้าๆก็จะมียาเนาะค่ะ มียาคลุกเพื่อเร่งงอก หรือว่ายากันพวกแมลง หรือว่าให้รากข้าว รากเมล็ดพันธุ์ของเรางอกไวเนาะ นี่ เปิดตาให้เพิ่นเนาะค่ะ ก็ล้างสักหน่อยหนึ่งเพื่อความสกปรกของเมล็ดพันธุ์ข้าวเนาะ นี่ ขออนุญาตทำคลิปไว้นะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานของตัวเอง แล้วก็ถ้าพี่น้องคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ สำหรับการทำเมล็ดพันธุ์ข้าวแบบบ้านชนบทของเรานะคะ ไม่ได้เอาไปเข้าโรงสีหรอกค่ะ ก็ทำพื้นบ้านของเรานะคะ ทำพื้นบ้านของเราตามขั้นตอนของเราที่เท่าที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับชาวนานะคะ แล้วก็ต้นทุนก็ประหยัดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้คุณภาพนะคะ ขออนุญาตลงคลิปไว้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าพี่น้องคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ สำหรับในการทำเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็เปิดตาของเม็ดข้าวนะคะ เปิดตาให้เมล็ดข้าว แล้วก็ให้เมล็ดข้าวสะอาดนะคะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนในการทำความสะอาดของเมล็ดข้าวนะคะ เพื่อไม่ให้มีเมล็ดพืชแกม แล้วก็ไม่ให้เมล็ดลีบมาปนมาแกมนะคะ แล้วก็สิ่งตกค้างอื่นๆนะคะ ที่ติดกับเมล็ดพันธุ์ข้าวจะได้ออก แล้วก็จะได้เมล็ดข้าวที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ตัวนี้เราก็จะเอาทิ้งนะคะ หน้าบนนี้ หน้าบนของข้าวที่เป็นข้าวลีบลอยขึ้นมา ก็เอาไปทิ้งนะคะ เอาทิ้งบางส่วนเอาไปโยนให้ไก่กิน ให้ไก่คุ้ยเขี่ยกิน เป็นวัฏจักรอีกอย่างหนึ่งของชาวนานะคะ ก็มีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอีกนะคะ ก็จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ส่วนที่มันลีบมากๆเนาะค่ะ เกี่ยวที่เป็นข้าวลีบมากๆก็แห้ง แล้วก็เป็นปุ๋ยหมักได้นะคะ เป็นปุ๋ยหมักใส่ต้นไม้นะคะ ผสมดิน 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 แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักใส่พืชของเรา ปลูกผักสวนครัวก็ได้นะคะ เป็นประเภทข้าวลีบจ้ะก็ขั้นตอนของเราในการล้างข้าวลีบออก และก็ได้เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวแท้ไปลงแปลงนานะคะ ตอนเช้าก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ให้พี่น้อง คอยชมอีกนะคะ ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ คอยส่งไว้ให้พี่น้อง แล้วก็จะมีคลิปอีกหลายๆคลิปนะคะ ในการทำนา ก็ฝากพี่น้อง ที่สนใจก็เข้ามารับชมได้นะคะ เพจของเรานะคะ เพจชาวนาได้เลยนะคะ ชาวนาแบบอยู่แบบเรียบง่ายแบบชนบทนะคะ
ศิรัญญา
อยู่แบบทั่วไปนะคะทั่วไปที่อยู่
ชาวนา ศิรัญญา ศิรัญญา
แบบ พอเพียงนะคะ อยู่เกษตรกรชาวนาแบบพอเพียงนะคะ
ชาวนาศิรัญญาพอเพียง
อยู่ใช้ชีวิตแบบทั่วไปนะคะ ของเรา
เพื่อการที่
เราก็ใช้ปกติก็ใช้ไม้นะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ใช้มือเลยนะคะ ตอนแรกมันลึกๆ หนูก็ใช้ไม้พายนะ เพราะว่ากลัวมือนี่จะเป็นผื่นคันได้นะคะ แต่ว่าของหนูก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าชินกับการอยู่ในสภาพที่นาที่โดนฝุ่นละอองแล้วนะคะ แขนเรา ถ้าแขนที่บอบบางก็ควรที่จะสวมถุงมือก่อนนะคะ หรือว่าใช้ไม้พายนะคะ ใช้วัสดุต่างๆนะคะ น้องพิมพ์ใช้พลาสติกเหรอ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ไม้พายออก นี่นะคะ ก็เป็นข้าวลีบนี่ค่ะ ข้าวลีบ คลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องไว้ส่งเป็นกำลังใจนะคะ เราก็จะทำไว้ พรุ่งนี้เราเตรียมที่จะทำการหว่านอยู่ประมาณอยู่สัก3ไร่นะคะ อยู่3ไร่ ก็จะไม่ทำการหว่านหนานะคะ ก็จะใช้มือหว่านเองนะคะ ก็จะลงหว่านเอาเองนะคะ ก็จะลองดูนะคะว่าจะได้ผลผลิตและก็สวยงามขนาดไหนนะคะ การเตรียมดินของเราก็มีขั้นตอนไถพรวน1ครั้ง เรียกว่าไถดะนะคะ ไถครั้งแรกๆก็ไถดะนะคะ ครั้งที่2ก็มีการไถดะ ก็รอสักพักสักประมาณ 2 เดือนได้แล้วค่ะ นี่เป็นการไถครั้งที่ 2 ของเรานะคะ เพื่อเป็นการล่อหญ้า และก็วัชพืชต่างๆให้เกิดก่อนนะคะ ให้เกิดภายในแปลงนาก่อน แล้วเราก็ ให้เขาเกิด ให้หญ้าหรือว่าเมล็ดพันธุ์เมล็ดข้าวที่เราเก็บเกี่ยวไป ปีที่แล้ว ให้เขางอกขึ้นมาก่อนนะคะ ได้ประมาณ 2 เดือน กว่าๆเศษๆแล้วค่ะ แล้วเราก็ มีสัตว์เลี้ยงตามพื้นบ้านเรา ปล่อยลงทุ่งนาก็กิน เป็นหญ้า นะคะ ก็เกิดขึ้นมา แล้วคือนี่ช่วงนี้ก็เป็นการไถ กบครั้งที่ 2นะคะ ไถกบครั้งที่ 2ก็ได้ตากดินแล้วค่ะ ได้ตากดินไว้แล้ว นี่เป็นการไถ พอดีว่าจะหว่านทีนี้ก็มี ต้นข้าวเก่าที่หลงเหลือเกิดอยู่ แล้วก็มีหญ้าเยอะ ก็เลยมีความจำเป็นต้อง ไถ อีกรอบหนึ่งเพื่อว่า เตรียมดิน เพราะพรุ่งนี้เราจะได้ทำการหว่าน เมล็ดพันธุ์ข้าวตัวนี้ลงไปพื้นดิน แล้วเราก็มีการไถอีกนะคะ เราก็จะไถชนิดทุบนะคะ ทีนี้ ก็จะเปลี่ยน มาเป็นไถทุบ ไถดิน ไถดิน ไถพรวนดินชนิดทุบนะคะ ทุบปั่นนะคะ เครื่องปั่น ใช้เครื่องปั่นนะคะ เครื่องยนต์ปั่น ปั่นหน้าดินเพื่อว่า ให้หน้าดินเรียบนะคะ ให้หน้าดินเรียบแล้วก็ หน้าดินร่วนซุย ร่วนซุยแล้วเขาก็ สามารถที่จะ เมล็ดพันธุ์ข้าวของเราก็จะงอกแล้วก็แทงหน่อขึ้นได้ดีแล้วก็ได้สวยเต็มแปลงนะคะ ก็จะได้สมบูรณ์ ประมาณนั้นนะคะ นี่คือขั้นตอนในการเตรียมดินและการเตรียมหว่านของเราเป็นอย่างดีนะคะ สำหรับเพจชาวนาของเราก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้นะคะ เพื่อ เป็นประโยชน์ ต่อไปนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้และก็กดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขประสบความสำเร็จนะคะ ชาวนาก็จะมาเอาข้าวลีบออกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวพบเจอกัน คลิปต่อไปค่ะ สู้ๆค่ะ เราอยู่ประมาณนี้นะคะ เมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิ 105 ค่ะ ลืมบอกพี่น้องนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านดงใหม่ของเรานี่เองค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นวิวมุมมืดนะคะ ขออภัยนะคะ ตอนกลางคืนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แมว เมื่อกี้หนู